ข่าวดีรัฐประกาศช่วยผู้มีรายได้น้อยผู้สูงอายุคนพิการคนโสดกลุ่มเปราะบาง ช่วยเรื่องอะไรดูด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เปิดจองแล้ว บ้านเช่าเคหะสุขประชา 6 ทำเลใหม่ทั่วประเทศค่าเช่า 1,400 ถึง 2,500 บาทต่อเดือนสำหรับครอบครัวผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงวัยคนพิการคนโสด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยการเคหะแห่งชาติรายงานความคืบหน้าโครงการบ้านเช่าเคหะสุขประชา ตั้งเป้า 100,000 หน่วยภายใน 4 ปีเริ่มตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2568 โดยแบ่งการพัฒนาเป็นปี 2565 ถึง 2566 ตั้งเป้าพัฒนาบ้านเช่าปีละ 30,000 หน่วยและปี 2567 ถึง 2568 ตั้งเป้าพัฒนาบ้านเช่าปีละ 20,000 หน่วย ล่าสุดการเคหะแห่งชาติได้เปิดให้จองอาคารเช่าใหม่เพิ่ม 6 ทำเลทั่วประเทศแล้วประกอบด้วยสมุทรสาคร กระทุ่มแบน 3 มหาสารคามสุรินทร์ สลักใด อุบลราชธานีลำปางและนครสวรรค์ ระยะที่ 2 โดยเป็นอาคารพักอาศัยรูปแบบใหม่สูง 4 ชั้นขนาดห้องพักอาศัยประมาณ 28-30 ตารางเมตร อัตราค่าเช่า 1,400 ถึง 2,500 บาทต่อเดือน เน้นการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล Universal Design ถนนกว้างที่จอดรถเพียงพอซึ่งราคาเช่าขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้ง ผู้สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนการเคหะแห่งชาติโทร 1615 ทั้งนี้โครงการเคหะสุขประชาจัดขึ้นเพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบางมีโอกาส มีที่อยู่อาศัยที่ได้มาตรฐานท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่อาศัย โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มผู้สูงวัยคนพิการคนโสดและกลุ่มผู้มีครอบครัว สำหรับรูปแบบที่อยู่อาศัยแบ่งออกเป็น 4 รูปแบบครอบคลุมตามกลุ่มเป้าหมายคือ 1. กลุ่มผู้สูงอายุคนพิการแบบบ้านแฝดชั้นเดียวและ 2 ชั้นที่ดิน 16 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 30 ตารางเมตรค่าเช่า 1,500 บาทต่อเดือน 2. กลุ่มผู้มีสถานะโสดแบบบ้านแฝดชั้นเดียวหรือ 2 ชั้นที่ดิน 16 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 30 ตารางเมตรค่าเช่า 2,000 บาทต่อเดือน 3. กลุ่มครัวเรือนใหม่แบบบ้านแฝดชั้นเดียวหรือ 2 ชั้นที่ดิน 17.5 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 40 ตารางเมตรค่าเช่า 2,500 บาทต่อเดือน และ 4. กลุ่มครอบครัวแบบบ้านแฝดชั้นเดียวหรือ 2 ชั้นที่ดิน 20 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 50 ตารางเมตรค่าเช่า 3,500 บาทต่อเดือน นี่นะคะก็คือข่าวดีล่าสุดจากทางรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องผู้มีรายได้น้อยผู้สูงวัยผู้พิการและคนโสดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะและอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะขอบคุณค่ะ